สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชากำลังเป็นเรื่องที่ทั่วโลกจับตามองในเวลานี้ หลังจากที่มีรายงานว่ากองทัพไทยได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศบริเวณชายแดน ซึ่งถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดสัญญาสันติภาพที่เคยมีการเจรจาไว้ก่อนหน้านี้ โดยสัญญาดังกล่าวมีการประสานงานผ่านตัวกลางระดับโลก รวมถึงอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวกลางเจรจาเพื่อรักษาความสงบระหว่างสองประเทศ เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกและเป็นข่าวใหญ่ในหลายประเทศ เนื่องจากการโจมตีทางอากาศถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งที่รุนแรงมากกว่าการปะทะทางบกแบบปกติ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเคยมีความตึงเครียดอยู่แล้ว โดยเฉพาะในประเด็นชายแดนที่ยังไม่ถูกตีเส้นชัดเจนและมีพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์ร่วมกัน ทำให้เกิดเหตุการณ์ปะทะเป็นระยะระยะแต่ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากที่สุดในรอบหลายปี เนื่องจากกองทัพไทยได้ใช้ยุทโธปกรณ์และกำลังทางอากาศ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความพร้อมทางทหารและเจตนาที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้อีกฝ่ายละเมิดอาณาเขต รายงานจากสื่อท้องถิ่นและสื่อระหว่างประเทศชี้ให้เห็นว่าการโจมตีทางอากาศครั้งนี้เริ่มขึ้นหลังจากการเจรจาสันติภาพระหว่างสองฝ่ายล้มเหลว มีการยืนยันว่าไทยได้ส่งเครื่องบินรบและอาวุธที่ทันสมัยเข้าประจำการตามแนวชายแดน ทำให้พื้นที่ชายแดนเต็มไปด้วยความตึงเครียดและประชาชนในพื้นที่เริ่มกังวลต่อความปลอดภัยของตนเอง โดยหลายครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างผลกระทบต่อความมั่นคงของชายแดนเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการค้าในพื้นที่ เนื่องจากถนนและเส้นทางขนส่งบางส่วนถูกปิดเพื่อความปลอดภัย ปฏิกิริยาของรัฐบาลกัมพูชาต่อเหตุการณ์นี้ถือว่าค่อนข้างรุนแรง โดยออกคำแถลงประณามการกระทำของไทยและเรียกร้องให้มีการเจรจาเพื่อยุติความรุนแรง อย่างไรก็ตามการเจรจาในระดับท้องถิ่นยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เนื่องจากความตึงเครียดมีรากลึกทั้งด้านประวัติศาสตร์และการเมือง การเคลื่อนไหวทางทหารของไทยในครั้งนี้จึงถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนทั้งต่อกัมพูชาและประชาคมโลกว่าประเทศไทยพร้อมใช้มาตรการเด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิปไตยของตน การโจมตีทางอากาศในครั้งนี้มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคโดยตรง เนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศต่างจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะองค์การสหประชาชาติที่เคยเป็นตัวกลางในการเจรจาสันติภาพและสนับสนุนการแก้ไขข้อพิพาททางชายแดนอย่างสันติ ความรุนแรงครั้งนี้อาจทำให้ความพยายามเหล่านั้นล้มเหลว และเสี่ยงต่อการเกิดวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรม หากสถานการณ์ไม่ถูกควบคุมอย่างรวดเร็ว สาเหตุที่ทำให้ไทยตัดสินใจโจมตีทางอากาศครั้งนี้เป็นเรื่องที่นักวิเคราะห์หลายฝ่ายให้ความสนใจ โดยส่วนใหญ่เชื่อว่ามาจากหลายปัจจัย ทั้งการละเมิดอาณาเขตอย่างต่อเนื่อง การป้องกันผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและทรัพยากรในพื้นที่ชายแดน และความต้องการแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของกองทัพไทย นอกจากนี้ยังมีมุมมองที่ชี้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจมีแรงกดดันภายในประเทศ ทั้งจากภาคการเมืองและสังคมที่ต้องการเห็นรัฐบาลมีมาตรการเข้มงวดต่อประเทศเพื่อนบ้าน ผลกระทบทางสังคมของเหตุการณ์นี้ก็ไม่ควรมองข้าม ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต่างวิตกกังวลต่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน มีรายงานว่าครอบครัวหลายครัวเรือนต้องอพยพออกจากหมู่บ้านเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง อีกทั้งธุรกิจท้องถิ่นและการค้าชายแดนได้รับผลกระทบโดยตรง การเดินทางระหว่างสองประเทศต้องหยุดชะงัก ตลาดและการขนส่งสินค้าถูกจำกัด ส่งผลให้เศรษฐกิจในพื้นที่ชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัด สื่อไทยและสื่อระหว่างประเทศต่างรายงานเหตุการณ์นี้อย่างกว้างขวาง โดยเน้นถึงความรุนแรงขององค์การโจมตีทางอากาศและผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ ข้อมูลข่าวสารที่ไหลเวียนในโลกออนไลน์สร้างความตื่นตระหนกและความกังวลในประชาชนทั่วไป ทั้งยังเกิดการถกเถียงในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับความชอบธรรมขององค์การกระทำครั้งนี้ นักวิเคราะห์บางรายมองว่าการโจมตีทางอากาศอาจเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองและทหารมากว่าการสร้างความเสียหายจริงในระดับกว้าง สำหรับความเคลื่อนไหวทางการทูตแม้ว่าจะมีความตึงเครียดสูงแต่ทั้งไทยและกัมพูชายังคงเปิดช่องทางเจรจาอยู่บ้าง การเจรจาในระดับท้องถิ่นยังคงดำเนินไปเพื่อหาทางออกที่ลดความรุนแรงและหลีกเลี่ยงการลุกลามของสงคราม แต่ความสำเร็จในการเจรจานั้นยังไม่แน่นอน เนื่องจากทั้งสองฝ่ายมีผลประโยชน์ที่ซับซ้อนและมีประวัติศาสตร์การพิพาทยาวนาน นักวิเคราะห์มองว่าเหตุการณ์นี้อาจส่งผลต่อความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากความขัดแย้งลุกลามไปมากขึ้น อาจทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันชายแดน และอาจเกิดปฏิกิริยาทางการทูตจากประเทศอื่น ๆ ที่หวังรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ขณะเดียวกันประชาคมโลกก็กำลังจับตามองความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด เนื่องจากการโจมตีทางอากาศถือเป็นการใช้กำลังทหารที่สำคัญ ในมุมของประชาชนไทยเองเหตุการณ์นี้สร้างทั้งความกังวลและความภูมิใจในความเข้มแข็งของกองทัพไทย ความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศ ส่วนอีกฝ่ายมองว่าการใช้กำลังทางทหารอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อความขัดแย้งที่ยาวนานและอาจมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชน อย่างไรก็ตามความพยายามในการรักษาสันติภาพยังคงดำเนินอยู่ แม้ว่าการโจมตีทางอากาศจะสร้างความตึงเครียดสูง แต่ยังมีช่องทางให้ทั้งสองฝ่ายลดความรุนแรง การเจรจาในระดับท้องถิ่นและระดับนานาชาติยังคงสำคัญ เนื่องจากการแก้ไขปัญหาอย่างสันติถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนในพื้นที่ชายแดน ภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าซับซ้อนและละเอียดอ่อน มีทั้งด้านการทหารการเมืองและผลกระทบต่อประชาชนการโจมตีทางอากาศของไทยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยไม่ยอมให้มีการละเมิดอาณาเขต แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความกังวลต่อความปลอดภัยและเศรษฐกิจในพื้นที่ การติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและการวิเคราะห์สถานการณ์เชิงลึกจึงเป็นเรื่องสำคัญ สรุปได้ว่าความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เหตุการณ์โจมตีทางอากาศของไทยถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ผลกระทบเกิดขึ้นทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจและสังคมการเจรจาและการทูตยังคงเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันความขัดแย้งที่ลุกลาม และประชาชนในทั้งสองประเทศยังคงรอคอยการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ สถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชากำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานี้ หลังจากที่มีรายงานว่ากองทัพไทยได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศบริเวณชายแดน ซึ่งถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ขัดแย้งกับข้อตกลงสันติภาพที่เคยมีการเจรจาไว้ก่อนหน้านี้ สัญญาสันติภาพดังกล่าวเคยมีตัวกลางระดับโลกเป็นผู้ประสานและติดตามความคืบหน้า รวมถึงอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวกลางเจรจาเพื่อรักษาความสงบระหว่างสองประเทศ เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกในทั้งภูมิภาคและเป็นข่าวใหญ่ในหลายประเทศ เนื่องจากการโจมตีทางอากาศถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งที่รุนแรงมากกว่าการปะทะทางบกแบบปกติ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเคยมีความตึงเครียดอยู่แล้ว โดยเฉพาะประเด็นชายแดนที่ยังไม่ถูกตีเส้นชัดเจนและมีพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์ร่วมกันทำให้เกิดเหตุการณ์ปะทะเป็นระยะระยะแต่ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากที่สุดในรอบหลายปี เนื่องจากกองทัพไทยได้ใช้เครื่องบินรบและอาวุธทันสมัยเข้าประจำการตามแนวชายแดนทำให้พื้นที่ชายแดนเต็มไปด้วยความตึงเครียดและประชาชนในพื้นที่เริ่มวิตกกังวลต่อความปลอดภัยของตนเอง หลายครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง เหตุการณ์นี้ไม่เพียงส่งผลต่อความมั่นคงชายแดนเท่านั้น แต่ยังสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการค้าในพื้นที่ เนื่องจากถนนและเส้นทางขนส่งบางส่วนถูกปิดเพื่อความปลอดภัย ปฏิกิริยาของรัฐบาลกัมพูชาต่อเหตุการณ์นี้ถือว่ารุนแรงและชัดเจน มีคำแถลงประณามการกระทำของไทยและเรียกร้องให้มีการเจรจาเพื่อยุติความรุนแรง อย่างไรก็ตามการเจรจาในระดับท้องถิ่นยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เนื่องจากความตึงเครียดมีรากลึกทั้งด้านประวัติศาสตร์และการเมือง การเคลื่อนไหวทางทหารของไทยจึงเป็นสัญญาณชัดเจนทั้งต่อกัมพูชาและประชาคมโลกว่าประเทศไทยพร้อมใช้มาตรการเด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิปไตยของตน การโจมตีทางอากาศครั้งนี้มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคโดยตรง ประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศต่างจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะองค์การสหประชาชาติที่เคยเป็นตัวกลางในการเจรจาสันติภาพและสนับสนุนการแก้ไขข้อพิพาททางชายแดนอย่างสันติ ความรุนแรงครั้งนี้อาจทำให้ความพยายามเหล่านั้นล้มเหลว และเสี่ยงต่อการเกิดวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรม หากสถานการณ์ไม่ถูกควบคุมอย่างรวดเร็ว นักวิเคราะห์หลายฝ่ายชี้ว่าเหตุผลที่ทำให้ไทยตัดสินใจโจมตีทางอากาศครั้งนี้มาจากหลายปัจจัย ทั้งการละเมิดอาณาเขตอย่างต่อเนื่อง การป้องกันผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและทรัพยากรในพื้นที่ชายแดน และความต้องการแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของกองทัพไทย นอกจากนี้ยังมีมุมมองที่ชี้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจเกิดจากแรงกดดันภายในประเทศ ทั้งจากภาคการเมืองและสังคมที่ต้องการเห็นรัฐบาลมีมาตรการเข้มงวดต่อประเทศเพื่อนบ้าน ผลกระทบทางสังคมของเหตุการณ์นี้ก็ไม่ควรมองข้าม ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต่างวิตกกังวลต่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน มีรายงานว่าครอบครัวหลายครัวเรือนต้องอพยพออกจากหมู่บ้านเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง อีกทั้งธุรกิจท้องถิ่นและการค้าชายแดนได้รับผลกระทบโดยตรง การเดินทางระหว่างสองประเทศต้องหยุดชะงัก ตลาดและการขนส่งสินค้าถูกจำกัด ส่งผลให้เศรษฐกิจในพื้นที่ชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัด สื่อไทยและสื่อระหว่างประเทศต่างรายงานเหตุการณ์นี้อย่างกว้างขวาง โดยเน้นถึงความรุนแรงขององค์การโจมตีทางอากาศและผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ ข้อมูลข่าวสารที่ไหลเวียนในโลกออนไลน์สร้างความตื่นตระหนกและความกังวลในประชาชนทั่วไป ทั้งยังเกิดการถกเถียงในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับความชอบธรรมขององค์การกระทำครั้งนี้ นักวิเคราะห์บางรายมองว่าการโจมตีทางอากาศอาจเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองและทหารมากว่าการสร้างความเสียหายจริงในระดับกว้าง สำหรับความเคลื่อนไหวทางการทูตแม้ว่าจะมีความตึงเครียดสูงแต่ทั้งไทยและกัมพูชายังคงเปิดช่องทางเจรจาอยู่ การเจรจาในระดับท้องถิ่นยังคงดำเนินไปเพื่อหาทางออกที่ลดความรุนแรงและหลีกเลี่ยงการลุกลามของสงคราม แต่ความสำเร็จในการเจรจานั้นยังไม่แน่นอน เนื่องจากทั้งสองฝ่ายมีผลประโยชน์ที่ซับซ้อนและมีประวัติศาสตร์การพิพาทยาวนาน นักวิเคราะห์มองว่าเหตุการณ์นี้อาจส่งผลต่อความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากความขัดแย้งลุกลามไปมากขึ้น อาจทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันชายแดน และอาจเกิดปฏิกิริยาทางการทูตจากประเทศอื่น ๆ ที่หวังรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ขณะเดียวกันประชาคมโลกก็กำลังจับตามองความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด เนื่องจากการโจมตีทางอากาศถือเป็นการใช้กำลังทหารที่สำคัญ ในมุมของประชาชนไทยเองเหตุการณ์นี้สร้างทั้งความกังวลและความภูมิใจในความเข้มแข็งของกองทัพไทย ความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศ ส่วนอีกฝ่ายมองว่าการใช้กำลังทางทหารอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อความขัดแย้งที่ยาวนานและอาจมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชน อย่างไรก็ตามความพยายามในการรักษาสันติภาพยังคงดำเนินอยู่ แม้ว่าการโจมตีทางอากาศจะสร้างความตึงเครียดสูง แต่ยังมีช่องทางให้ทั้งสองฝ่ายลดความรุนแรง การเจรจาในระดับท้องถิ่นและระดับนานาชาติยังคงสำคัญ เนื่องจากการแก้ไขปัญหาอย่างสันติถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนในพื้นที่ชายแดน ภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าซับซ้อนและละเอียดอ่อน มีทั้งด้านการทหารการเมืองและผลกระทบต่อประชาชนการโจมตีทางอากาศของไทยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยไม่ยอมให้มีการละเมิดอาณาเขต แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความกังวลต่อความปลอดภัยและเศรษฐกิจในพื้นที่ การติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและการวิเคราะห์สถานการณ์เชิงลึกจึงเป็นเรื่องสำคัญ สรุปได้ว่าความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เหตุการณ์โจมตีทางอากาศของไทยถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ผลกระทบเกิดขึ้นทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจและสังคมการเจรจาและการทูตยังคงเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันความขัดแย้งที่ลุกลาม และประชาชนในทั้งสองประเทศยังคงรอคอยการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ